ธนาคารออมสินสาขาราชบุรี ได้ออกเงินฝากประจำชูดอกเบี้ย เก้าสิบเก้า วัน เก้าสิบเก้า บาท คนไทยไม่ทิ้งกัน รวมใจสู้ภัยน้ำท่วม นายประสบชัยสุภาพจน์ ผู้จัดการเขตราชบุรีของธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ธนาคารออมสินออมเงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วัน ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อฝากเงินทุก ห้าหมื่น บาท ธนาคารจะสมทบเพื่อบริจาคให้ เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งคาดว่าจะมีผู้มาฝากกว่า ห้าแสน บัญชี คิดเป็นเงินสมทบกว่า สี่สิบเก้า ล้านบาท โดยจะเริ่มจัดสรรเงินบริจาคต้นเดือนมกราคมปีหน้า ทั้งนี้จะเปิดรับเงินฝากทั้งที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล เพื่อนำไปฟื้นฟูที่อยู่อาศัยและแหล่งประกอบอาชีพเบื้องต้น และทางธนาคารยังมีเงินฝากอีกประเภทคือเงินฝาก Triple Save โดยเปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท ในกรณีฝากตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไป จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุด หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ฝากที่ฝากเงินต่ำกว่า ห้า ล้านบาท จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ฝากจะได้รับความคุ้มครองอุบัติเหตุเป็นเวลา สาม ปีด้วยวงเงินคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาท สำหรับเงินฝากทั้งสองประเภทนี้ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นายประสบชัยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าธนาคารออมสินจะเปิดสาขาให้บริการใหม่ในจังหวัดราชบุรี เพื่อขยายพื้นที่การให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ได้แก่ธนาคารออมสินสาขาสวนผึ้ง โดยจะเปิดให้บริการในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนและธนาคารออมสินสาขาศรีสุริยวงศ์ ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ และสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการในวันเปิดทำการ จะได้รับของที่ระลึกจากธนาคารออมสินด้วย
ด้วยขณะนี้นะฮะทาง บ้านเมืองเราเนี่ยประสบปัญหาสภาวะอุทกภัยทั่วประเทศ ธนาคารออมสินจึงได้ มีนโยบาย ที่จะช่วยเหลือ ประชาชนทั่วประเทศ ก็ได้ออก ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ เงินฝากประเภทประจำ เก้าสิบเก้า วัน นะเงินฝากประเภทประจำ เก้าสิบเก้า วันนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า กับลูกค้า และธนาคารจะสมทบ เอ่อ เป็นเงินวันละ หนึ่ง บาท เก้าสิบเก้า วันก็ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อที่จะ ไปช่วยผู้ประสบอุทกภัย ทั่วประเทศโดยที่จะให้ผู้ผู้ฝากเนี่ย แจ้งความจำนงว่าจะไปช่วยในด้านใดนะฮะ เลขประเภทหนึ่งก็คือ Triple Save Triple Save นี่จะเหมือน เอ่อ เผื่อเรียกพิเศษ แต่มีการคุ้มครองอุบัติเหตุให้กับลูกค้าด้วยนะฮะถ้าลูกค้าประสบอุบัติเหตุเราจะ ให้หนึ่งอีกหนึ่งเท่าของเงิน ของเหลือที่ฝากนี่ และที่ มีข่าวในวันนี้ที่สำคัญอีกครั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่อง เงินกู้เคหะ ทางธนาคารออมสินจะ ไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ ค่าธรรมเนียมในการประเมินหรืออะไรก็ดีเราจะไม่คิดค่าธรรมเนียมนั้น และถ้าหากเป็นการรีไฟแนนซ์ เราจะ ออกค่า จำนองให้ที่ร้อยละหนึ่งอีกให้อีกอย่างหนึ่งครับ และข่าว ที่สำหรับ ประชาชนชาวราชบุรีก็คือ ขณะนี้ธนาคารออมสินจะได้เปิดทำการ สาขาใหม่ก็คือที่ อำเภอสวนผึ้งนะฮะตรงชัดป่าชัดป่าหวาย ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะฮะส่วนอีกสาขาหนึ่งที่เราจะเปิดนะครับคือ สาขาถนน ศรีสุริวงศ์ซึ่งอยู่ใกล้ๆตลาดศรีเมืองตรงนี้ ส่วนในปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้าคาดว่าจะเปิดที่ รอยัลพาร์ค คือในบริเวณรอยัลพาร์คเลยนะฮะ ก็จะทำให้การบริการ ชาวราชบุรีเนี่ยจะได้สะดวกขึ้นเพราะขณะนี้ มีในสา สาขาของธนาคารออมสินมีแค่สาขาราชบุรีแห่งเดียวซึ่งประชาชนได้ ให้ความสนใจมาทำการ ติดต่อเนี่ยมากก็จะได้กระจายให้ให้ บริการได้ทั่วถึงและรวดเร็วขึ้นครับ